Thank you very much, everybody.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆคงทราบข่าวกันบ้างแล้วนะครับ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานี่ได้ประกาศเพิกถอนสิทธิพิเศษทางภาษีหรือ GSP สำหรับสินค้าที่ไทยส่งออกไปยังสหรัฐนะครับ โดยมีมูลค่าราวๆ 817 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 25,000 ล้านบาท โดยมีผลเริ่มบังคับใช้ 30 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นนี้ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะไทยยังไม่เปิดกว้างมากพอสำหรับผลิตภัณฑ์เนื้อหมูนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา จริงแท้มากน้อยประการใดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เรื่องโกหก เพียงแต่ว่าเขาแค่พูดความจริงไม่หมดทุกอย่างเท่านั้นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันครับว่า GSP คืออะไรนะครับ GSP เนี่ยมาจากคำว่า Generalized System of Preference นะครับ หรือสิทธิพิเศษภาษีศุลกากรนั่นเอง เป็นกฎหมายหนึ่งที่อเมริกาเนี่ยเขามีมานานมากแล้ว 10 กว่าปีแล้วนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะช่วยประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อจะขายของไปยังอเมริกาโดยที่เสียภาษีน้อยที่สุด หรือไม่เสียภาษีเลยในบางรายการนะครับ โดยในตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ให้กับประเทศที่เป็นมิตรกับอเมริกา ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยจะเข้าไปอเมริกาได้ก็โดยที่ไม่เสียภาษีอะไรเลยนะครับ ตราบเท่าที่ประเทศนั้นๆเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ และแน่นอนนะครับเขาไม่ได้ให้มาฟรีๆ เขามีเงื่อนไขหลากหลายประการมาก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพ ประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน สิทธิแรงงาน สิทธิเด็ก และอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ การที่สินค้าจากประเทศต่างๆ เข้าไปยังอเมริกา เข้าไปยังตลาดอเมริกาผ่านทางช่องทางนี้นะครับ มันก็เป็นการเข้าไป disrupt นะครับ ในอุตสาหกรรมในตลาดของอเมริกาด้วย
Virus escaped China. My administration has enacted $3 trillion
ไล่ตั้งแต่ เจ้าของกิจการ
in economic relief.
ฝ่าย ผลิตต่างๆนะครับ นักลงทุนตลาด
It's been very, very successful, and you saw that by the numbers that were issued
ของอเมริกา ไปจนถึงตลาดแรงงานของ อเมริกาเองนะครับ
yesterday and the day before
จึงมีเสียงมายัง
as to used car sales and auto production.
ฝ่ายบริหารอยู่เนืองๆนะครับ อยู่บ่อยๆเลย
They've been incredible numbers, actually,
ให้ ตรวจสอบประเทศต่างๆ ที่ได้รับสิทธิ์ GSP นะครับ
shockingly incredible.
ว่าเขาเนี่ย
We've been negotiating in good faith with Democrat leaders and
ยังทำ ตามสิทธิ ที่ควรจะได้รับอยู่หรือ เปล่าตามเงื่อนไขต่างๆที่อเมริกาได้ตั้งไว้นะ
to extend relief payments. We're negotiating right now as we speak, and we'll see how that works out.
ครับ และแน่นอนนะครับสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้
But if Democrat leaders put partisan demands aside,
ทำให้ เขา สามารถที่จะมองเราว่า เราเนี่ย มีปัญหา
we would reach an agreement
เรื่องของสิทธิเสรีภาพ
very quickly.
สิทธิประชาธิปไตย
It would happen very quickly.
สิทธิมนุษยชนสิทธิแรงงาน
In the meantime, my administration's exploring executive actions to provide protections against eviction.
และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย มีการพูดถึงการ ใช้ ตำรวจและทหารใน การจำกัดกิจกรรมของกลุ่มต่างๆ
Eviction's a big problem.
ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลโดยสันติตามหลักสากล สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เขาสามารถตั้งแง่ขึ้นมาได้ แต่ในอีกในมุมหนึ่งนะครับในอีกนัยยะหนึ่งทรัมป์เนี่ย ก็ไม่ได้คิดถึงความสัมพันธ์ไทยอเมริกันมากนัก เพราะอะไร เพราะในตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าการที่สินค้าต่างๆจากประเทศต่างๆเข้าไปผ่านช่องทาง GSP เข้าไปในตลาดของอเมริกาเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะไป disrupt ตั้งแต่กลุ่มธุรกิจกลุ่มทุนไปจนถึงฐานเสียงขนาดใหญ่มากๆเลยนั่นก็คือกลุ่มแรงงาน ดังนั้นแน่นอนว่าตอนนี้ทรัมป์เขาคิดถึงแค่ฐานเสียงของตัวเองเป็นหลักเท่านั้นนะครับในเวลานี้ดังนั้นสรุปง่ายๆนะครับการที่ทรัมป์ตัด GSP ของไทยเราโดยที่ไม่สนความสัมพันธ์ระหว่างไทยอเมริกาเลยหรือไม่สนความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนรักของทรัมป์กับประยุทธ์ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าประยุทธ์คิดเอาเองหรือเปล่านะครับว่าเขาเป็นเพื่อนรักกับทรัมป์อาจไปถามทรัมป์ดูนะครับทรัมป์อาจจะบอกว่าเปล่าเลยไม่ได้คิดเลยประยุทธ์คิดไปเองก็ได้นะครับ เอาละครับดังนั้นเมื่อเราสรุปออกมาก็จะพบว่ามันมีอยู่2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือปัจจัยภายในการเมืองไทยของเราเองนะครับที่ทำให้เขาสามารถมองและสามารถหยิบขึ้นมายกเป็นประเด็นในการโจมตีในการตัดสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเมืองภายในประเทศของสหรัฐเองโดยที่ทรัมป์เนี่ยก็อยากจะได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่2และมองเห็นว่าฐานเสียงตรงนี้โดยเฉพาะเรื่องของแรงงานสมาพันธ์แรงงานของเขาตรงนี้มีฐานเสียงที่ใหญ่มากดังนั้นเขาจึงต้องการตรงนี้มากนะครับมันก็เป็นเพียงเท่านี้เอง และนี่ก็คือสรุปสั้นๆง่ายๆเกี่ยวกับการตัด GSP ของไทยในคราวนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ